ทำไมต้องเรียกสีเขียว
มันง่าย โอ้ยอะ มวยเนาะ มวยเนาะ แกะเลยไป
อ่ะ
จัดการ แกะได้ยังอ่ะ โอ้ยแกะได้ยัง
อ่ะบอกให้เอาก็เอาเออ
โอตาโอตา อัมโบลาโบลาอัมโบลา ไอ้แกะยากอ่ะมันโดนกล่องไปแล้ว การโดนกล่องด้วย ไป มาแล้วไง ยาวอีกนิดนึงสิ เออดีมากดีมาก
หนูว่าข้างในเป็นอะไรอ่ะ
ข้างในมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออเป็นของฮิต ของฮิตในยุคนี้ ของเล่นใหม่ฮิต
เดี๋ยว
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ไม่หนูเอาลงไป
อย่าให้พ้นเบาๆแกะเอาก็ได้
ไม่เราต้องแบบ เรียบเรียบง่ายๆเราต้องแบบเราต้องห้ามทำน้องรุนแรงห้ามทำรุนแรงเลย
ไม่เคยแรงเลยนะ
ใช่ไม่เคยแรง
บอกให้อยู่ตรงนี้
ก็อยู่ตรงนี้ไงพ่อ
ไหน ไหนดูกล่องก่อน
กล่องคืออาโร
อ้าวแล้วมากลับหัวทำไมล่ะ
พ่อกับหัวเองเด้อ
เออ
พ่อไม่รู้เรื่องอีก มา เราจะตรวจไข่พ่อ
เออเดี๋ยวก่อน
ดูก็เป็นโรคจิตดูเขาบีบสิวไม่มีอะไรจะดู บอก
เอามาสิพ่อ
ไม่
ไปเข้าทำงาน
เอาน้องไปอาบน้ำแต่วันแล้ววันนี้ อันนี้ก็เหลือแกลลอนสามร้อยสิบเก้าบาทไม่มีตังค์จ่ายแล้วเนี่ย
โอตา โปตา โบลาโบลา โบลา พ่อแกะได้ยังอ่ะ ให้หนูเล่นผู้แปะหรอ หมามันก็เห่าด้วย
อ่ะ
คนโผล่ว่าให้แกะแกะ อ่ะมันแกะไม่ดีอีก อืม
ทำดี
ก็ไปซื้อผลไม้
นี่
ซื้อเลย
นี่เลยดิ อะไรเนี่ย
มาดูดิ
นะ
ๆเดี๋ยวมาบอกให้แกะตรงนี้
อืม แกะแกะออกมา
ของของใคร ของเราสีอะไรว่าลืมของหมู่ห้า
สีม่วง
หมู่ห้าสีอะไร ถูก คนรู้บอกว่าสองร้อยเก้าเก้าสี่ร้อยอะไรประมาณนี้เขาบอกเฮ้ยได้ไงซื้อต้องพันกว่า ก็บอกว่าอ้าวจักแล้วฉันเห็นมันเขาซื้อฉัน
สองร้อยเก้าเก้า
ฉันสองร้อยเก้าเก้าเอง
ป้าป้าป้าขอ
สามถึงสองเดี๋ยวสามสิบสององศาถึงสี่สิบสองจุดเก้า
มาป้า ป้ามา
แล้วมันมีสวิตช์เปิดปิดตรงไหนอ่ะ
เนี่ย ตรงไหนว่า
เขาต้องใส่ถ่านยัง
ยังไม่รู้ลองดูดิน่าจะมีฐานตั้งสองเก้าเก้าเนี่ย
ไหนมันนี่
ยังไม่มี
อืม
ไม่มี
ไปฐานสามเอป่ะ
แล้วถ่านแบบไหน ไม่ได้ใส่ถ่านแล้วไปส่อง
ติดติดอ้วนอ่ะ อะไรด้วย
ปุ่มอะไรคะนี่กดเลย
นิ้ว นิ้วโป้กดเลย กดโอกดออนเครื่องก่อน
สามห้าจุดเจ็ด มันไม่ต้องเห็นต้องกดออนเลย
อ่า
เออ
ทำไมตัวเลขไม่ขึ้นนะไม่เห็น โอเค โอเค